โรยน่ะ
อย่าย้อนเว้ย
ลงมาได้
ใช่มาหมดเลย
ลงมาได้
นั่นรอรูดเลยนี่
เดี๋ยวลงไม่ได้อ่ะ
มันตกใจนี่ไหมวะ โอ้ สี่สิบห้าปอนด์ ทำงานนะ
กดไม่โอนเลย
โอ้ได้ยากเหรอ
ยับอ่ะ
อยากเล่นยกเข้าป่าเลย
ฮะ เรือ อย่าให้ท่าย้อนเรือทำงาน
เรือ
นี่มันมักอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ตะเกียงนี่ตี
เอานี่ไปเลย เบนกันนั้นกันยับแบบนี้
อย่าจ้า
ใช่ไหมพี่
ตรงตรง
เพราะ
เด็ดละ
เบี้ยแน่
ทิ้นนิดนึง โอ้ยโดนมาตัวสั้น
อยู่ไหน
นี่ถ้าไม่ใช่ใช่ที่
เราตัดเรือมาเลย
ถ้าไม่ใช่ใช่เซมาปอนนี่ ไอ้ยาใจไม่ดีเลย
นี่ตรงนี้นี่ไง
งานงับเรงแล้วคาดไปแล้ว
เอออย่างนั้นแต่ให้ตึงไว้
อย่าอย่าอย่า รับเลยเนี่ย
ช่วยกูตาเดี๋ยวช่วยกูตาถูกรับมัน
ของมึง มึงกบโอ้ โด
เออ อย่าจุนนะมึงก๊อปก็มึงก๊อปเฉยๆเดี๋ยวกูลงไปเอา ไม่ต้องชุนเลย นี่ไว้สบายไป
อะไรน่าเราะที่
โอ้รถนู่นมันต้องคนเอาว่าต้นมา เล่าลงคลองเล่นคลองน้ำเปรี้ยมาดีนี่ก็เล่ามาคลองนี่แล้ว
กล่องน้ำก้นแล้ว
เจ็ดบวกว่าแล้วนะ
ยังกล่องก้นนี่ ในกล่องน้ำได้
วิ่งใส่ได้ไหม
ไม่ค่อย เล่นกันมืดมืดสองคนยัด
นี่อยู่นี่นี่ไง
เด็ดใช่ถึงชุน นาที
อ๋อ กับบี้นั่นกันนั่นน่ะ
ดุบดิบดุบดิบดุบดิบ
อย่าล่าแรงอย่าล่าแรงดิยับยับดิจนใช่
ตีตีเบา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 เดี๋ยวชนไร ไม่
ขึ้นนะ
ในในวิ่งเหรอ่ะ
พลาดครับ
ขึ้นเล่นบนเรือหรือไม่ เรือรับไว้ไหมอ่ะ ฮะ เอาไว้หน้าเออ
ตอนนี้
เบาๆเลยวะ
แต่ราคาที่ตรงนั้น
อย่าให้ย้อนเพื่อ
ไปไปไป
แน่ราคาที่ตรงนั้น แน่ทำได้ยังเงียบ ย่าง เรียกเรียกเรียก
สี่นาที
ลึกลง
น่าจะส่งมัน หวังฮักเว้ยหวังฮักเว้ย ยัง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 มายังไง
ทิ่มลงไปเลยลั่งเลย
มายัง
โอ้ยลึกเว้ย
อ๋อ
ไม่ลึก
ฮะ
ตึ้งไหมอ่ะ
ทิ่มไม่ตกตามใจลงไปเลย
ไม่แทงปลายไส้เดี๋ยวไม่ลึกเลยวะ
อ๋อ
เดี๋ยวก็ไม่แทงปลายไส้ไม่ลึกเลยวะ เลยที่วีว่ากันพบนี่ที่พิจิตรเท่าไร
อย่ายับยับนิ่มลงไปนิ่ม
ถ้าถ้า
เออเก๋ว่ามันนะ
ถ้าจับไม่ทัน
อย่าอย่ายับอย่ายับเดี๋ยวใส่ครับ
ทิ่มตัวใต้เลยมันใจ
อย่าให้โต๊ะใช่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
มันจริง ด้วยแล้วน่ะ
โอ้ขอบ
วิ่ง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 
โอ้ย เออ
อย่าดังเร่งนะ
พี่น้องครับ กระเบนครับ
มามามาเข้ามา
อย่าอะไรนี่ ไร ไอ้ห่างมันอ่ะ
มามามาอะไร
อืม ที่ไหนที่ไหนนี่ที่นี่
ณวังเขาน้อยครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กระเบน
อย่าเที่ยวลาวๆดิมัน
เออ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 
มันได้รูดไปเสียดิ
ขึ้นขึ้นบนเลยจ้ะ
น้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะครับ
ไอ้ใหญ่
เฮ้ยหวาไหม
กับวีว่าครับเบ็ดคันนี้ตกได้มาจากในคลองนะครับ
หวาไหม อ๋อนี่เบ็ดนี้ไม่ใช่ได้ซื้อมาใช่ไหม
ครับตกได้มาครับ
อ๋อนี่เขาเรียกว่าตกเบ็ดเลยใช่ไหม
ครับผม
อ่าเอาขึ้นมาบนริมหลิงก่อนนี่
วังเขาน้อยคลองพุมดวง
อย่าเดี๋ยว เล่นเล่นเสียงไม่ได้
ใส่ไว้ก่อนครับเดี๋ยวมันไปนะครับ
คีรีรัตน์สุราษฎร์ธานี
มันตั้งบนนู่นนะตั้งตั้งบนป้านู่น
ได้
เอาตั้งบนนู้นเลยไหมครับย่างเลย
อย่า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 
โอ้ย ไอ้นั่นมันใส่มดไม้อะ
น้อย
เอาเอาปลดก่อน
ว่าแล้วต้องเบนกันมาตั้งกบ
ปลดก่อนปลดก่อนเอาปลดเลย
งั้นว่าตัวย่อยอยู่วะ
ลูกครึ่งได้นะ
ปลดดิมือกดมือปลดปลดไอ้นี่
เราก็ไปลวงอะไรที่ใน
มือกดกันนะเออ
พิชิตด้วยเหยื่อกุ้งนะครับ
อย่าอย่าอย่ามันให้ไป
เหยื่อกุ้งสด
เอาไรลุงลุง
ตัวนี้ก็ไม่เล็กอุ้ยกบอยู่ดิ
หมดกันนี่นั่นน่ะ
โอ้
ในได้ลุงติ
นุ่งนี่ไหวได้มี่
ไม่ไม่ไม่
นั่น ตายไหมล่ะอย่าไหวไป
นั่นนั่นไม้นั่น
นั่นตายไหมนั่นน่ะ
โอ้โอ้อะไรอ่ะ
เลย
ช่วยอ่ะ โอ้ยแต่เพื่อนรัดมัดเลย
ไม่ว่าจะโม่
โอ้
แม่ง
แม่ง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 
เลยไม่ได้เลย
ดูเจ็บอุ้ย
ไม่ได้เลยดิ
ขี้โม่อันตาเขาด่ะมันไม่นั่น
นี่กี่ห้านี่ดิได้ไหม
สายหน้าสี่สิบปอนด์นะครับสายหน้าสี่สิบปอนด์
สิบปอนด์
สบาย
และเบ็ดที่และ
นี่เลยดิ
พิชิตด้วยคันวีว่าครับ
อืม
เบ็ดลาไม่ลา
ลอกวีว่า
หรือว่า
ตบมันกันได้
หลายสี่ห้าปอนด์
ตบรับก้าวไปแล้ว
เบ็ดเบอร์สองกามา
สบายครับสบาย
สบายสบาย
อืมอ๋อ
เช่น้ำมาก่อนไป
แม่งเลยวะ
ห้าเลยที่
ไหนไอ้ถ้วยมัน
น้ำตาเล็ดพลัดเลยนี่
ไหนถ้วยไหนถ้วยนี่ไงเขามันแกว่านั่นอยู่
เออ
คือโขนห้าง
เอออย่าไปปล้ำตัวอยู่แต่
โขนห้างตรงนี้
นี่นั่น
เออ
มันมีสองอัน
เออนั่นนะสองสามนั่น
มันมีไข่ครับมีถ้วย
เออ
อ๋อ เลยที่มันจะโก้อยู่ตามหลังเลยนะ
อืม
มีไหม
มี
จะ
ใจโม่เราเล่มันต้องโตเลยอยู่นะ
สองวันลงทุนไปสองพันห้า
ได้ปลาบินมันลัววะ
มาปลื้อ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 
หมด
มันมากเลย
ทั้งหมดทั้งยุงครบหัวหมดกันเลย
เอา
ยันยันครับยันยันปะนี่
หัวเลยนี่ เออ น้ำตาเล็ดเลยนี่ แม่งร้อยกว่า
กุ้งขึ้นมาใส่เลย
เจ้าปลื้อย่อยมันจะวิ่งมา
พารวดนะมึง
นั่นไม่ไม่แน่ไอ้โต้มันแดง
ต้องมีเป็น เป็นไปได้
ไม่มีนะทุกคน
ไว้เทเดิมแล้วกันนะเทน ตรง
โอ้ได้ยินนะนี่นะคือโม่
ก่อนคุณรู้แล้ว
ต่อจ้าบักแหล่โม่บ้า โม่บ้าโม่โย่เลยนี่
ปลากระเบนครับอ่า
เสริมดังนี่
เสือปลาเสือปลา
เสริมไปโบ้
วังเขาน้อย
เออ
เสือปลาโม่
ยังไงอยู่แล้ว
แม่น้ำพุมดวง
นั่นตานั่นตาตีขันนี่
พิชิตปลากระเบนราหู
ถ้าจองเลยไม่ดิโม่อยู่เพื่อ
มันกดร้อยเนาะ
ผมบอกเลย เออ
ไป
เออถึงขึ้นกินนกกินนก
ถึงมือเราตัวน้ำยี่มันนะถึงเป็นเจ็ดเจ็ด
ไปล้างก่อนล้างก่อนไป
เจ็ดเซฟบ้านนะไม่รู้ว่าเซฟไอ้นู่นหรือเซฟไอ้นี่
ล้างก่อนล้างก่อนล้างล้างก่อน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 อ๋อ ล้างล้างล้าง ลงมา
ล้างน้ำนู่นแหละ
กุ้งสด
เอาน้ำไปที่ไง
ในกราฟิกอ่ะ
เออไปไปล้างเอาน้ำแห้งเข้าไป ฮัลโหล
เกี่ยวเกี่ยวเป็นอย่าอย่าให้ปลายเบ็ดล้อเอาให้ปลายเบ็ดมาควายหัว
อุ้ย อุ้ยหมด ไหนแล้ววะ
หนูจัดไปแกท้อนู่นเลยไปเดี๋ยวทัดแกท้อนู่น
มัวอยู่เลย ไปมัวอยู่เลย
เดี๋ยวเนี่ย
เกี่ยวข้างไม่ไม่เกี่ยวเกี่ยวข้างกว่านั้นนะท่านก็ เกี่ยวเหมือนเกี่ยวเป็นแต่ว่าไอ้ปลายเบ็ดไปควายหัวไม่ต้อง
โอ้ตาเดียว
ไม่ต้องให้ทะลุ
บ้านเลยถูกไหม
เออ
โอ้ยตัวไม่เล็กเลยเว้ยหมดก่อน